วันนี้ที่โรงแรมฮอลิเดย์ อินน์ สุขุมวิท ยี่สิบสอง นายณัฐวิชช์ เนติจารุโรจน์ และนายวราชันย์ เชื้อบ้านเกาะ ทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมเปิดเส้นทางการเงินสำคัญ เชื่อมโยงนายตำรวจระดับสูง และครอบครัว รวมถึงกองบัญชาการที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ โดยนายวราชันย์กล่าวว่าเรื่องแรกคือใบอนุโมทนาบัตรชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ตรวจยึดได้ขณะจับกุมพันตำรวจโทคิด จนมีการเชื่อมโยงว่าเป็นการทำบุญผ่านบัญชีม้าจำนวน สองแสน บาท แท้จริงแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ จากการตรวจสอบพบว่าบัญชีดังกล่าวมีการโอนเงินจำนวน สองแสน บาทมาทำบุญ เป็นบัญชีที่พันตำรวจโทคิดถืออยู่ ซึ่งมีการโอนเงินเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มาจากนางสาวหลุยที่ร่วมบริจาคเงินทำบุญกับวัด ส่วนเงินบริจาคทำบุญของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เป็นการถวายเงินสด สองแสน บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตัวเองที่วัดสารปูน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนกรณีการซื้อตั๋วเครื่องบินที่มีการอ้างว่าเป็นการซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเจ้าหน้าที่ปปชนั้นไม่เป็นความจริง เนื่องจากตั๋วเครื่องบินดังกล่าวเป็นของพันตำรวจโทคิดและครอบครัว โดยบินตรงจากกรุงเทพไปหาดใหญ่ ไม่ใช่การซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเจ้าหน้าที่ปปชแต่อย่างใด นอกจากนี้นายณัฐวิทย์ได้เปิดเผยผังเส้นทางการเงินของบัญชีนางสาวพิมพ์วิไลผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ที่เชื่อมโยงไปยังบุคคลอื่นๆรวม สามสิบแปด เส้น ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นข้าราชการตำรวจ แต่เหตุใดกลับมีการดำเนินคดีเพียงบางส่วนเท่านั้น จึงมองว่าเป็นอินทรีเลือกเหยื่อหรือไม่ โดยหลังจากนี้ทางทีมทนายความจะนำรายชื่อของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดที่ยังไม่ถูกออกหมายเรียกไปยื่นให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปปช ผู้ตรวจการแผ่นดิน และนายกรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะเดินทางไปตามหมายเรียกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้หรือไม่นั้น ทางทีมทนายความยังไม่ทราบ
ระนาบนี้นะฮะ เป็นข้าราชการตำรวจ ที่เปิดบัญชีรับเงิน เงินวิ่งเข้าตรงเลยครับ เงินรวมแล้วเนี่ยหลายสิบล้านบาท แต่ปรากฏว่ามีการออกหมายจับเฉพาะเส้นนี้นะ คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่ไม่ออกหมายจับเส้นนี้หรือไม่ดำเนินการ หรือดำเนินการไปแล้ว อันนี้ทีมทนายความหรือคณะที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมีข้อสงสัย
ขณะที่พลตำรวจตรีนำเกียรติ ธีระโรจนพงศ์ ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล หนึ่งในแปดลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ กล่าวแถลงข่าวเพิ่มเติมหลังจากทีมทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แถลงข่าวจบลงว่า ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเส้นทางการเงินเว็บพนันออนไลน์คือ พันตำรวจโทคิดใช้บัญชีของบุคคลอื่นมากถึง หก บัญชี ซึ่งข้อเท็จจริงได้ปรากฏในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆแล้วทั้งสิ้น รวมทั้งมีการสอบสวนเจ้าของบัญชีแล้ว แต่กลับมีการนำข้อเท็จจริงเรื่องสมคบฟอกเงินมาเป็นอีกคดี เนื่องจากเป็นการโอนเงินในห้วงเวลาเดียวกัน โดยพลตำรวจตรีนำเกียรติกล่าวถึงแผนผังเส้นทางการเงินจำนวน สามสิบสี่ เส้นที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยว่า ข้อมูลดังกล่าวได้มาจากการประสานกับทีมทนายความของนางสาวพิมพ์วิไล ซึ่งจากการตรวจสอบพบเส้นทางการเงินโยงไปถึงเครือญาติของผู้บังคับบัญชาระดับสูง ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยศนายพล อักษรย่อตอเต่า ซึ่งเป็นเส้นทางการเงินที่มีการทำธุรกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการกระทำความผิด ส่วนมูลเหตุจูงใจที่ตนเองกับพวกถูกดำเนินคดีนั้น ส่วนตัวเชื่อว่าเกิดจากการทำงานร่วมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในคดีอดีตผู้การชลบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
จากการข่าวนะครับที่ได้รับนะครับจากการข่าวที่ได้รับก็ปรากฏว่าเส้นทางการเงินคือเส้นเงินนี้บัญชีนี้นะครับมันมีขยับขับเคลื่อนไปแล้ว เคยมีการทำธุรกรรมนะครับมีการโอนเงินนะครับให้กับเครือญาติของ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นระดับนายพล ต่อเต่านะครับ
ทั้งนี้พลตำรวจตรีนำเกียรติยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเองกับมินนี่ไม่เคยรู้จักหรือมีความเกี่ยวข้องกันมาก่อน และจะมารับเงินได้อย่างไร ส่วนการออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันนี้จะมีผลกระทบอะไรตามมา ตนพร้อมที่จะยอมรับ